เข้า เก้าสาม เต็มๆ แอดมิสเตอร์บอลปังต่องวดนี้ สามสิบ ธันวาคม หกห้า
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนแอดมินมาแล้วนะคะ เมื่อวานติดธุระเลยไม่ได้มาต้องขออภัยด้วยนะคะมาค่ะ เรามาติวกันต่อนะคะ ในซีซั่นนี้สมุดมาปากกาพร้อมนะคะ ขอให้เข้าห้องสอบแบบรอดปลอดภัยนะคะ หนูยืนงงในดงเลขค่ะครูไอ้ตายแล้วนะคะ ใจเย็นๆนะคะ เหมือนที่แอดมินเคยบอกบางครั้งเลขก็จะออกเกี่ยวกับตัวเราเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขธูปหรือเลขฝันหรือเลขเกี่ยวกับทะเบียนรถประมาณนี้นะคะ ทุกคนเพียงแต่ว่าเราใช้ข้อมูลอื่นเพื่อประกอบการตัดสินใจเท่านั้นนะคะ ขอให้สอบผ่านเฮงๆรวยๆกันทั้งห้องเลยนะคะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันที่การบ้านชุดนี้กันดีกว่านะคะ เริ่มจากชุดตัวเลขของแอดมิสเตอร์บอลนะสำหรับงวดที่ผ่านมา สิบหก ธันวาคมนะคะ เลขของแอดมิสเตอร์บอลให้สองตัว เก้าสาม มาเลขก็ออก เก้าสาม เต็มๆเลยนะคะ และนี่ก็คือคลิปที่ทางแอดมินได้นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมานั่นเองนะคะ และสำหรับงวดใหม่ สามสิบ ธันวาคมแอดมิสเตอร์บอลให้มาเรียบร้อยแล้วสำหรับงวดนี้นะคะสำหรับชุดเต็มนะคะ สามสิบ ธันวาคม สาม ตัวจะมี ศูนย์เก้าห้า หนึ่งเก้าห้าและ สองเก้าห้า ที่เป็นตัวเน้นนะคะ แล้วก็บรรทัดต่อมา สาม ตัวจะมี หนึ่งแปดห้า และ สองเก้าห้า ด้วยนะสำหรับเลข สอง ตัวแอดมิสเตอร์บอลให้มาจะมีเลข เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า แปดสาม แปดสี่ แปดห้า และเลข ศูนย์สี่ นั่นเองสำหรับเลข สอง ตัวแอดมิสเตอร์บอลให้เน้นไปที่เลข เก้าห้า และเลข แปดห้า นั่นเองอีกครั้งนะคะ ตัวเน้นของเขา สอง ตัวนั่นก็คือเลข เก้าห้า และ แปดห้า นั่นเองสำหรับ สาม ตัวแอดมิสเตอร์บอลให้เน้นไปที่เลข สองเก้าห้า นั่นเองนะเน้นๆก็คือ เก้าห้า นั่นเองสำหรับชุดตัวเลขของแอดมิสเตอร์บอลงวดนี้ สามสิบ ธันวาคมอ่ะมาลุ้นไปด้วยกันว่าเลขของแอดมิสเตอร์บอลจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะ ก็ถือว่ามีเลขที่ตรงกันกับเจ้าอื่นอยู่ นั่นก็คือเลข เก้าศูนย์ เก้าห้า ศูนย์สี่ แล้วก็ เก้าหนึ่ง นั่นเองนะคะสำหรับเลขของแอดมิสเตอร์บอลอ่ะมาลุ้นกันสำหรับวันนี้ว่าจะเข้าไหมก็ขอให้เฮงขอให้ปังอีกเหมือนทุกๆงวดเลยนะคะ และตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยให้มา สาม ตัวงวดนี้ สามสิบ ธันวาคมนะคะ สาม ตัวแอดนางฟ้าน้อยให้เน้นไปที่เลข สี่ศูนย์สาม นั่นเองนะคะสำหรับ สอง ตัวเน้นๆบนฟ้านะคะจะมี ศูนย์สาม ศูนย์สี่ สาม ตัวหางเดียว สี่ศูนย์สาม นั่นเองนะคะและสำหรับเลข สาม ตัวชุดรองจะมี ศูนย์สามสอง ศูนย์สามห้า หนึ่งสามสอง และ สี่สามสอง นั่นเองนะคะ สาม ตัวเน้นๆไปที่เลข สี่ศูนย์ส สาม สองตัวเน้นๆบนฟ้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ นั่นเองอ่ะมาลุ้นกันก็ถือว่ามีเลขเด่นที่ตรงกันกับเจ้าอื่นนั่นก็คือเลข ศูนย์สาม นั่นเองนะส่วน ศูนย์สี่ ก็เช่นเดียวกันนะทุกคน ศูนย์สี่ มาตรงกันเลยกับใบนี้นะคะใบนี้ก็ให้ แปดศูนย์สี่ เก้าศูนย์สี่ มาเช่นเดียวกันก็ถือว่า ศูนย์สี่ นี้ตรงกันเลยกับเลขของแอดนางฟ้าน้อยนะคะและจากนั้นมาดูกันที่ใบนี้นะคะทุกคนให้มาสามตัวหางเดียวเลยงวดนี้ สามสิบ ธันวาคมชุดเม็ดเดียวนั่นก็คือเลข สี่ศูนย์สอง นั่นเองอีกครั้งนะคะ สี่ศูนย์สอง ซึ่งเลข ศูนย์สอง นี้ก็มาตรงกันเลยกับเลขของแอสวันแอสวันก็ให้หางเดียว ศูนย์สอง มาเช่นเดียวกันสำหรับงวดนี้ถือว่า ศูนย์สอง นี้ตรงกันเลยกับใบนี้นะคะทุกคนรวมไปถึงใบนี้นะคะทุกคนให้มาหางเดียวเช่นเดียวกัน สามสิบ ธันวาคม สามตัวเม็ดเดียวแขนๆเลยนั่นก็คือเลข หนึ่งศูนย์เจ็ด นั่นเองอีกครั้งนะคะ หนึ่งศูนย์เจ็ด สำหรับเลขสองตัวก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด หนึ่งหนึ่ง และเลข หนึ่งเจ็ด นั่นเองนะก็ถือว่าเลข ศูนย์เจ็ด นี้ตรงกันเลยกับเลขของแอดเอื้อยหล่าเพราะเพราะว่าแอดเอื้อยหล่าก็ให้เน้นๆ ศูนย์เจ็ด เช่นเดียวกันสำหรับงวดนี้เน้นบนฟ้านะคะและจากนั้นเรามาดูกันที่เลขมหาเฮงนะคะเลขมหาเฮงให้มางวดนี้ สามสิบ ธันวาคม สองหางจะมีเลข สี่สอง กับเลข เจ็ดสาม นั่นเองอีกครั้งนะคะ สี่สอง และเลข เจ็ดสาม นั่นเองสำหรับงวดนี้มาลุ้นกันนะคะซึ่งเลข สี่สอง นี้ก็เป็นเลขดังนะเหตุการณ์ดังก็คือเป็นเลขของเรือนั่นเองนะคะเลขเรือ สี่สี่สอง นั่นเองนะคะทุกคนก็ถือว่าตรงกันเลยกับเลขมหาเฮงนะรวมไปถึงเลข เจ็ดสาม ที่ตรงกันหลายเจ้าเช่นเดียวกันสำหรับงวดนี้เลขมหาเฮงก็ให้มาเช่นเดียวกัน เจ็ดสามสามเจ็ด งวดนี้นะคะรวมไปถึงชุดตัวเลขของใบนี้มนุษย์ล่าฝันนะงวดที่ผ่านมาแอดมินก็ได้นำมาฝากเช่นเดียวกันสำหรับเลขของมนุษย์ล่าฝันก็เข้านะคะทุกคนให้มาลงท้ายด้วย สี่หนึ่งหนึ่งสี่ ก็เข้า หนึ่งสี่ ลงล่างนั่นเองนั่นก็คือคลิปนี้นะคะและสำหรับใบนี้ สามสิบ ธันวาคมให้มาตัวเดียวเลยนะคะบอกว่าม้ามืดลงล่างนั่นก็คือเลข เก้าหนึ่ง นั่นเองม้ามืดลงล่าง เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง เน้นๆนั่นเองอ่ะมาลุ้นกันว่าจะมาไหมสำหรับงวดนี้นะคะรวมไปถึงชุดตัวเลขของอาจารย์เอ็กปังปุริเย่นะคะงวดนี้ สามสิบ ธันวาคม สองตัวจะมี หนึ่งแปด สองแปด สามแปด นะคะอีกครั้งนะคะ หนึ่งแปด สองแปด และเลข สามแปด สำหรับชุดตัวเลขของอาจารย์เอ็กปังปุริเย่ก็ถือว่ามีแค่สามหางเท่านั้นนะคะมาลุ้นกันสำหรับ สามสิบ ธันวาคมว่าเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินนะคะและจากนั้นมาต่อกันด้วยชุดตัวเลขของแอดซีนนะคะแอดซีนให้มางวดนี้ สามสิบ ธันวาคมเด่นไปที่เลข สาม นั่นเอง สองตัวจะมี ศูนย์สาม แปดสาม สามตัวหางเดียว ห้าหนึ่งสาม แล้วก็บอกว่าระวังเลข สี่ศูนย์ ด้วยนะคะ เลข สี่ศูนย์ศูนย์สี่ เป็นเลขศูนย์ที่ยังไม่มาทั้งปีเลยนะคะ จะมาทิ้งท้ายปีไหมงวดนี้ สามสิบ ธันวาคมนะคะ รวมไปถึงเลข ศูนย์สาม ด้วย ศ ศูนย์สามสามศูนย์ เป็นเลขทิ้งท้ายปีนั่นเองนะคะเลขออกงวดสุดท้ายก็คือสามสิบธันวาคมนั่นเองอาจจะมาไหมมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะและมาต่อกันด้วยชุดตัวเลขของแอดกรกาลสินธุ์แอดใบฟ้านะคะให้มาสามสิบธันวาคมสามตัวจะมีทั้งหมดสามหางด้วยกันนั่นก็คือเลขสี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ส่วนสองตัวจะมีห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด แปดและเลขเจ็ดเก้านั่นเองก็ถือว่าเลขห้าแปด ห้าเก้านี้ตรงกันเลยกับเลขของแอดมิสเตอร์บอลแอดมิสเตอร์บอลก็ให้เน้นๆห้าเก้าเก้าห้าเช่นเดียวกันก็มีห้าแปดด้วยถือว่าตรงกันเลยกับเลขของแอดมิสเตอร์บอลนั่นเองอ่ะมาลุ้นกันสำหรับแอดกรกาลสินธุ์จะมาไหมสำหรับงวดนี้นะคะทีนี้มาต่อกันด้วยชุดตัวเลขของเลขลับเฉพาะนั่นเองนะคะให้มางวดนี้สามสิบธันวาคมสองตัวบนฟ้าลงล่างจะมีสี่สาม สี่หก ห้าสาม ห้าหกนะคะอีกครั้งนะคะสี่สาม สี่หก ห้าสามและเลขห้าหกนั่นเองนะห้าหก หกห้าก็เป็นเลขปีพศส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จะมาไหมหกห้างวดที่แล้วก็ตามไม่มาเลยเลขหกห้านะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันสำหรับใบนี้เลขลับเฉพาะแอดมินเจอมาก็เลยนำมาฝากนะคะซึ่งก็ถือว่าเลขห้าสามสามห้านี้มาตรงกันเลยกับคู่โต๊ดบนฟ้าใบเหลืองคู่โต๊ดบนฟ้าใบเหลืองก็ให้สามห้ามาเช่นเดียวกันนะทุกคนถือว่าตรงกันเลยกับใบนี้ห้าสามเลขลับเฉพาะนะคะจากนั้นมาดูการที่เลขเด่นลงล่างของเจ้าสัวกับแอดมาลีกันบ้างดีกว่าสำหรับเลขเด่นลงล่างเจ้าสัวให้มางวดนี้สามสิบธันวาคมจะมีเลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขหกแล้วก็เลขสองนั่นเองส่วนเลขเด่นลงล่างของแอดมาลีจะมีเลขเจ็ดกับเลขศูนย์ซึ่งสองข้อมูลนี้ตรงกันที่เลขเจ็ดนั่นเองแอดมาลีก็ให้เลขเจ็ดเด่นลงล่างมาเด่นล่างเจ้าสัวก็ให้เลขเจ็ดเช่นเดียวกันตรงกันที่เลขเจ็ดอาจจะเป็นอะไรนะทุกคนศูนย์เจ็ดสามเจ็ดไม้ก็มาลุ้นไปด้วยกันสำหรับงวดนี้นะคะซึ่งทั้งหมดนี้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆรับทรัพย์ไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยนะคะให้ปังๆรวยๆต้อนรับปีใหม่นี้เลยนะทุกคนบางคนบอกว่าอยากมีเงินกลับบ้านนั่นเองก็ขอให้เฮงๆรวยๆสำหรับงวดนี้จะได้มีเงินกลับบ้านมีเงินเที่ยวมีเงินทำบุญในช่วงปีใหม่นั่นเองนะคะทุกคนไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามไว้นะคะผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้จนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขูสุขอนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งมันหมานสุขูสุขอนเด้อค่ะเด้อ
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.